สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทาง JK Jackie Channel นะครับวันนี้อยู่นอกสถานที่อีกแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่อังกฤษ อีกหนึ่งคืน ตอนนี้ก็มา พักที่ลอนดอนนะครับจากลิเวอร์พูลนอนอยู่ที่ลิเวอร์พูลไปสามคืนด้วยกันนะครับคุณผู้ชมอ่าก็ต้องบอกว่าเป็นทริปที่สนุก แล้วก็สมหวังกับสามคะแนนของลิเวอร์พูลที่เอาชนะเชลซีแบบหืดจับ ฟุตบอลก็เรื่องหนึ่งนะครับสามคะแนนก็อีกเรื่องหนึ่ง แน่นอนการเดินทางครั้งนี้ต้องขอขอบคุณ Japan Airlines นะครับเป็นทริป Exclusive จริงๆ ได้นั่งชมฟุตบอลใน Japan Airlines Lounge แล้วก็ออกไปชมฟุตบอลที่ อัฒจันทร์เป็นที่นั่งอย่างดี ก็ต้องขอขอบคุณ Japan Airlines ด้วยนะครับ ก็คงอยากจะพูดถึงเรื่องทริปครั้งนี้รวมทั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นตลอด เจ็ดวัน ห้า คืนที่ สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเนี่ย ก็ใกล้ที่จะเป็นหน้าหนาวแล้วสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สามน่าจะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะ เวลาที่นี่ก็จะเปลี่ยน จาก ที่แตกต่างจากบ้านเราเป็น winter time หรือเวลาหน้าหนาวเนี่ยเจ็ดชั่วโมงด้วยกัน เพราะนั้นก็ไล่เรียงเวลาให้ดี แต่ว่าตอนนี้ยังเป็น หก ชั่วโมงอยู่ อากาศก็เย็นสบายนะครับ ที่ลอนดอนนี่จะดูอุ่นกว่าข้างบนลิเวอร์พูลนั้นลมแรงลมกระโชกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งริมแม่น้ำเมอร์ซี่ที่ผมได้ไป เดินเล่นเช้าๆโอ้ย หนาวสั่นจริงนะครับคุณผู้ชม เรื่องของอตอนนี้ข้างหลังนี่ต้องบอกว่าเป็นสถานีรถไฟชุมทางที่ใหญ่ชุมทางหนึ่งในในลอนดอนนั่นก็คือ Euston Station นะครับ บรรยากาศก็จะคึกคักแบบนี้แหละเพราะเดินทางโดยเฉพาะยิ่งฝั่งตะวันตกไปแมนเชสเตอร์ไปลิเวอร์พูลนี่นะครับไปเพรสตันอะไรต่างๆก็ใช้เส้นนี้ตลอดนะครับสำหรับ ผู้คนที่นี่ ถ้าพูดถึงฟุตบอลในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็โฟกัสอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลเป็นหลักนะเพราะว่าก็เดินทางมาชมลิเวอร์พูล อืมแล้วก็มีข่าวดีว่าเวอร์จิล ฟานไดค์จะได้รับการต่อสัญญาออกไปนะครับ ก็กำลังคุยกันอยู่นะครับยังไม่ได้สรุปแต่ว่าก็เหมือนกับเป็นคนแรกเลยนะเพราะจริงๆถ้าเราดูอ่ะ เอ่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ยังเงียบโมซาลาห์ก็ยังเงียบ นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าต่อครบสามคน ล้านปอนด์ต่อ week หรือต่อสัปดาห์แน่ๆนะครับแต่ถ้าเลือกสักสองคนสองในสามเนี่ยก็อาจจะลดลงมาอย่างน้อยก็ผมว่าก็ เกือบเกือบ เอ่อลดลงมาได้เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอืม ก็ไม่รู้ว่าสโมสรจะ เอฟ เอส จี เขาจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรแต่ว่าที่แน่ๆก็คือฟานไดค์กับผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยคุยกับสโมสรแล้วตอนนี้อยู่ที่ว่าจะสรุปแบบไหนเพราะตัวฟานไดค์เองนี่เขาก็ โพสต์ลงโซเชียลมีเดียแล้วสื่อหลักๆของอังกฤษก็ลงข่าวหมดว่าฟานไดค์กับลิเวอร์พูลกำลังจะติดต่อเจรจากันเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับก็ถือว่าเป็นก็ต้องเป็นข่าวดีแหละเพราะว่าเป็นกระดูกสันหลังของทีมนะครับก็ยังยังคงที่จะยืนคุมแนวรับใช้ประสบการณ์ผมก็ก็เห็นด้วยนะครับรวมทั้งโมซาลาห์เองส่วนเทรนต์เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้มันมันหลายทิศหลายทางก็จริงนะแต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้คือว่า เทรนต์ ยังไม่มีการพูดคุยกับสโมสร ไม่ว่าวงในหรือวงนอกจะบอกอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ สื่อสเปนก็พยายามจะลงกระตุ้น เพื่อที่จะบอกว่าเทรนต์นั้นจะไปเรอัลมาดริดโดยเฉพาะสื่อกีฬาอย่างมาก้า แต่ก็เชื่อคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องที่ต้องรอดูว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ที่แน่เงียบ โมซาลาห์ก็ยังเงียบ เพราะนั้นที่ไม่เงียบคือเวอร์จิลฟันไดนั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นข่าวอื่นๆที่ติดตามในช่วงนี้นะครับ ตาม หน้าสื่อของทางด้าน อังกฤษก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงกลางสัปดาห์ก็จะเป็นเรื่องราวของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะกลับมาแข่งขันลิเวอร์พูลเองก็แน่นอนจะต้องเจอกับไลป์ซิกก็ถือว่าเป็นงานที่ไม่เบาเลยนะครับ ถึงตรงเนี้ยทุกคนให้พูดถึงลิเวอร์พูลใน แปด นัดแรกเนี่ยแน่นอนเป็นทีมที่เสียประตูในเกมเสียประตูน้อยที่สุด สาม ลูกในเกมรับเสียในบ้านสองนะนอกบ้านหนึ่ง เออก็ดีที่สุดนะครับสำหรับเอ่อลิเวอร์พูลในการออกตัว เอ่อดีขนาดนั้นไหมผมว่าณเวลาเนี้ย ใช้คำนี้ดีกว่าจ่าฝูง เป็นจ่าฝูงนะครับ ส่วนการที่จะลุ้นแชมป์ไปตลอดเส้นทางเนี่ยก็ต้องค่อยดูกันไปนะครับผมมองว่า มันมีอะไรที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงและพัฒนา นะครับสิ่งที่ได้มาตอนนี้คือความมั่นใจข้อแรกนะแล้วก็ ความเชื่อมั่นของนักเตะที่มีต่ออาร์เน สล็อต เราได้เห็นนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างบอลยืดหยุ่นขึ้น อย่างที่เห็นถ้าบุกไม่ได้หรือว่า เกมอาจจะตกไปเป็นของคู่แข่งอย่างล่าสุดกับเชลซีเนี่ย ก็ต้องเล่นแบบระวังตัวนะก็ต้องเหนียวแน่น แล้วก็สู้นะครับไม่มีเรียกว่าเดินเหยาะแหยะหรือจ็อกกิ้งเพราะนั้นก็เห็นว่านักเตะลิเวอร์พูลในชุดของอาร์เน สล็อตก็จะต้องทุ่มเทแบบนี้ นะครับการได้กราเฟนแบกมาเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็จังหวะ ที่ เข้าทำแดนสาม เล่นกับเชลซีเนี่ยจังหวะเข้าทำแดนสามเนี่ยนับครั้งได้นะครับ น้อยกว่าด้วยนะครับแต่ยิงเข้ากรอบมากกว่าก็จริงแต่ว่าที่สำคัญเนี่ย มันไม่นับจุดโทษนะครับเอาจังหวะที่ ซาร่าให้กับเคอร์ติสโจนเนี่ยผมว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เด็ดเลย แม่นแล้วก็ได้ประตูแค่นี้แหละครับฟุตบอลสร้างโอกาสมากมายแต่ว่าทำไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเชลซีมาดีต้องชมนะครับต้องชมคลิปที่แล้วนี่ขออภัยด้วยคุณผู้ชมผม เป็นความผิดผมเองนะครับผมนำเครื่อง เขาเรียกว่าอะไร ไอ ดี เจ ไอ เนี่ย ไมค์อ่ะ แล้วก็เครื่องรับสัญญาณเนี่ย ติดตัวไปด้วย แต่ดันเก็บวางไว้ที่เล้าที่ที่เก้าอี้นั่งก่อนที่จะเดินลงสู่อ่าเดินมานั่งชม ก็เลยทำให้ต้องบันทึกเสียงจากโทรศัพท์มันก็เลยเพราะ GoPro เขาไม่ใช้อยู่แล้วนะครับที่ที่อ่า Japan Airlines เล้าเนี่ยเพราะว่ามันมันก็เป็นข้อห้ามอยู่แล้วเราใช้โทรศัพท์ได้เสียงก็เลยแบ็คกง background เลยมั่วหมดนะครับเสียงผมอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดไม่เคลียร์นะครับวันนี้ผมใช้ GoPro ถือมาอยู่ที่ลอนดอนต้องขออภัยด้วยและที่สำคัญครับ ผมดันลืมอุปกรณ์ไว้บนรถเมล์ระหว่างเดินทางกลับจากแอนฟิลด์มายังกลางเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ลืมหมดเลย บอลชนะนี่ลืมก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะฮะถ้ารวมๆทุกอย่างก็ สองหมื่น กว่าบาท ทั้ง power bank สายชาร์จหูฟัง <laughs> แล้วก็เครื่องไอ้รับส่งสัญญาณไมค์เนี่ย โอ้โหแม่ดูสิครับ คนเรามันเป็นไปได้นะผมแก่แล้วนะผมเดา <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์จริงๆผมก็ไอ้เรื่องของหายก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเออเป็นประสบการณ์ที่ที่มีค่ากับทริปสุด Exclusive เพราะว่าเออ Japan Airlines Lounge เนี่ย คือคำว่า Lounge เนี่ยมันคือใหญ่ใหญ่กว่า Box Box วี ไอ พี อาจจะ แปด คน สิบ คน โอ้แต่นี่เพียบเลย โต๊ะผมไม่ได้นับนะ แต่ผมว่าเกิน ยี่สิบ โต๊ะเนี่ยเกิน ยี่สิบ ชุดหนึ่งก็ สี่ นะครับ ก็คิดดูว่ากี่คนที่มานั่งใน Japan Airlines Lounge ครับก็ต้องขอขอบคุณทริปสุดพิเศษสุด Exclusive นะครับจากสายการบิน Japan หรือว่า Japan Airlines นะครับที่เป็นเอ่อ Official Airline Partner ของลิเวอร์พูลตั้งแต่เมื่อมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ โอกาสหน้าเป็นอย่างไรนะครับ จะมีทริป Exclusive แบบนี้ หรือไม่อย่างไรเนี่ย ก็รอติดตามจาก JK Jackie Channel วันนี้สวัสดีจาก Euston Station ลอนดอนนั่นเองครับ